ติครับเรานั้นมีการลบรูปภาพอะไรบ้างครับวันนั้น
ก็เอาจริงๆโดยปกติอ่ะอันไหนเบลอเราก็ลบไปอยู่แล้วนึกออกไหมเออ
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะรูปก็ไม่ได้สาระสำคัญคือบางทีแอคหนึ่งเราถ่ายหลายๆรูปอ่ะเราก็ลบไปซึ่งรูปที่ใช้เป็นพยานหลักฐานก็ยังอยู่ครบหมดนะ
ครับ
เออ
แต่รูปที่ลบไปไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนี้เลยใช่ไหม
ลบไปประมาณกี่รูปคะ
โอ้อันนี้จำไม่ได้ค่ะว่าบางทีรูปถ่ายไปลบไปอย่างเงี้ยค่ะอันไหนเบลอก็ลบทิ้ง
ครับ
ประมาณนั้น
ลบแต่ก็คือเป็นช่วงก่อนเวลาที่คุณแตงโมเสียชีวิตทั้งหมดใช่ไหมคะที่ลบไป
มีมีทั้งสองส่วนนะเออมีทั้งสองส่วน
เป็นรูปที่ลบเป็นเรื่องของเราเองกับเป็นเรื่องของพี่แตงโม
เรื่องเราค่ะเรื่องเราเองใช่
หลังจากคุณแตงโมเสียชีวิตนี่เราลบรูปประมาณไหนอะคะ
ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะก็ลบรูปอันไหนไม่สวยก็ลบ
ก็คือเป็นรูปของตัวเราเอง
<laughs> ด้วยค่ะใช
รูปที่เขาถ่าย
หรือว่ารูปยิวหรือว่ารูปคุณแตงโมอะค่ะ
่ เอาจริงๆก็หลากหลายนะแต่ว่ารูปที่ใช้ ที่หลุดหลุดออกไปทุกวันนี้ก็จากเครื่องติดทั้งหมดนะ
อืมแต่แต่รูปที่ถ่ายเล่นกันในเรืออย่างนี้แหละ
เออที่ ใช่ถ่ายเล่นในเรือใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้มีที่ว่าไปเจาะจงไปไปทิ้งขวดไวน์ทิ้งอะไรอย่างนั้น
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
เกี่ยวกับตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ครับ
ใช่
คุณคุณกติกก็ตอบ
หนูไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นอ่ะแต่แต่ว่าเราก็ว่ากันไปในตามข้อเท็จจริง
ครับ
ว่าเอ้ยเจตนาการไปลงเรืออะไรเงี้ยคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเอ้ยมันเป็นการไปเที่ยวเล่นกันซึ่งทุกอย่างติก็เปิดเผยในโหนกระแสไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
เออแต่อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะใช้วิจารณญาณแบบไหนซึ่งเราก็จะใช้สิทธิ์ของเราอะไรที่ไม่จริงแล้วมากล่าวหาเราก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรครับครับทำให้เราเสียหายอย่างเงี้ยในเมื่อเพื่อนรักเราต้องมาเสียชีวิตแล้วต้องทำให้เราเสียหายอย่างเงี้ยครับ
เออก็ ไม่ไม่ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใครเนอะซึ่งมันผิดจากความเป็นจริงไปเยอะมากๆแล้วเขากับเราก็ไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออยู่ดีๆมาแบบ เหมือน พูดอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงอ่ะเราก็เสียหายเพื่อนเราก็เสียหายอะไรแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะประมาณนั้น
ทำไม คิดยังไงว่าเขารู้สึกยังไงถึงเอาเราไปโยงกับเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เข้าใจคนพวกนี้เหมือนกันค่ะ หนูไม่เข้าใจนะว่าว่าว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไรจุดประสงค์เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายมากๆตัวติ๊กก็เดือดร้อนตรงที่เฮ้ยโดนสังคม ต่อว่ากับสิ่งที่เขาว่ากล่าวหาเรามาอะไรแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้รู้สึกกังวลใจอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไม่ไม่กังวลค่ะก็มีกฎหมายอยู่แล้วที่เขาคุ้มครองเราอยู่แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตามนั้น
อืม
เออ
ไม่กังวลทั้งเรื่องคดีเรื่องเรื่องของคนที่กล่าวหาด้วยใช่ไหมฮะ
เออไม่ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรเลยค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงคือเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขาพูดมาอะไรเงี้ยก็จบไปไม่ไม่จำเป็นต้องกังวล
ถ้า ถ้ามีโอกาสได้เจอประชันเจอหน้ากับเขาคนเนี้ยเราเราจะอยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
คุณคนไหนคะคุณ
คุณคุณคนเนี้ยคุณสันทนะเนี่ยฮะ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีอะไรจะคุยค่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาอ่ะไม่รู้จะไป
รู้จัก
อะไรอ่ะหนูก็ไม่ทราบว่าทุกวันนี้คือทำไปเพื่ออะไรคงไปหาคำตอบจากคนเหล่านี้คงไม่ได้อ่ะหนูก็ให้กฎหมายเป็น
ครับ
ใช้กฎหมายเจรจาดีกว่าเราเราไม่
แต่
แล้วจะมีการฟ้องกับคุณสันทนะด้วยไหมคะ
ไม่คุยอ่ะ